มาดูกันนะคะ เมย์ก็ได้ไปรับ Hottoys ที่ pre-order เอาไว้นะคะ ว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะเอาไม่ใช่ค่ะ <laughs> ตัวนี้ นี่ตัวนี้เลยอะไรเอ่ย เป็น deluxe set นะคะ อะไรอะหนึ่งต่อสี่อะไรวะ น่าจะเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ กล่องต่อมานะคะ นั่นก็คือ Mark แปดสิบห้านั่นเองนะคะ ยังอยู่ในกล่องน้ำตาลยังไม่ได้แกะเลย ต่อมานะคะ เดี๋ยว เฮ้เราอะเราถอยก็เราไม่ยอมถอย ก็คือทำไมเราไม่ถอย ถอย เฮ้ย เออ ก็คือกัปตันอเมริกานั่นเองนะคะ นี่น้องไม่ยอมถอย ต่อมาก็คือเลกับไคโลเรนนั่นเองนะคะ ที่รับมา รับมาตั้งสักพักแล้วยังไม่ได้แกะค่ะ ทั้งหมดนี่นะคะ ค่ะ ไว้เรามาชมกันทีหลังนะคะ บ๊ายบาย